สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการสุขภาพดีกับหมอยากระเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 21 แล้วค่ะ มีชื่อตอนว่ายาเม็ดเหลืองแก้ปวดประจำเดือนอย่างเดียวหรอนะคะ เพราะว่ายาเม็ดสีเหลืองเนี่ยนะคะ เป็นยาที่มีคนนะคะมาเรียกหาที่ร้านยาแทบจะทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นการใช้อย่างแพร่หลายมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเจ๊จะมาให้ข้อมูลที่น่ารู้นะคะสำหรับให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เป็นประโยชน์นะคะ ในการที่จะไปหายาตัวนี้นะคะ ตามร้านขายยาต่างๆค่ะ โดยชื่อสามัญของยาชื่อว่า Mefenamic Acid นะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อค่ะ แล้วก็สามารถทำได้หลากหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีฟ้า สีม่วง สีเขียวนะคะ ให้เรานะคะจดจำชื่อสามัญทางยาเป็นหลักค่ะ และขนาดของยานะคะ ก็มีเม็ดละ 250 มิลลิกรัม 500 มิลลิกรัมค่ะ โดยยานี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มนะคะของกลุ่ม NSAID นะคะ หรือที่เรียกว่า non-steroidal นะคะ anti-inflammatory drugs ค่ะ โดยเป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ ข้อบ่งใช้ก็คือใช้ในการลดไข้ ลดปวด ลดอักเสบนะคะ ตั้งแต่อาการเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะ ดังนั้นจึงสามารถใช้ในการลดอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะ อาการปวดข้ออักเสบนะคะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ หรือบางคนนะคะ ก็นิยมใช้ในการปวดไมเกรนค่ะ โดยการออกฤทธิ์ของยานะคะ ยาตัวนี้นะคะ จะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า COX ค่ะ COX นะคะ ย่อมาจาก Cyclooxygenase นะคะ ซึ่งจะเป็นการที่เอนไซม์ตัวนี้นะคะ ไปสังเคราะห์สารที่ชื่อว่า Prostaglandin นะคะ ตัวนี้จะเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบขึ้นมานะคะทำให้เกิดบริเวณอาการเจ็บอาการปวดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นยาจึงบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ ข้อแนะนำนะคะ หากใครจะทานยากลุ่มนี้นะคะ จะต้องทานยาหลังอาหารทันทีค่ะ ไม่ควรทานยากับเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์และไม่ควรสูบบุหรี่นะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงขึ้นได้ค่ะ และผลข้างเคียงจากการแพ้ยาก็มีนะคะ อย่างเช่นผื่นคัน หายใจไม่ออก ปากลิ้นใบหน้าบวมนะคะ ต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าหากเกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาก็ให้หยุดใช้ยาค่ะ และให้ไปปรึกษากับเภสัชกรอีกทีนึงนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ มีข้อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องยานะคะ เฉพาะบุคคลเนี่ยก็สามารถสอบถามกับเจี๊ยบนะคะ ได้ที่ Line Official @idrugs นะคะ มีแอดข้างหน้ามีตัว IDRUGS ค่ะ อย่าลืมนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายอยู่บ้านใช้ยาปลอดภัยนะคะ นึกถึงหมอยากระเจี๊ยบค่ะ ค่ะแล้วนี้นะคะ สาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องยาแล้วก็สุขภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย